เรามาดูหน้าตาราง พี่ๆสมาชิกทุกท่านยังเคยเห็นหน้าตาราง อ่านหน้าตารางกันออกไหมคะ อันนี้นะคะก็คือจะเป็นหน้าตาราง เราจะมาให้ดูว่ามาเรียนรู้ให้ดูว่าอันไหนคือประเภท1อันไหนคือประเภท5ประเภท3บวก2บวกนะคะเรามาดูกัน อันนี้ก็คือประเภทอะไรคะประเภท1นะคะเพราะว่ามีความเสียหายนะคะ ต่อตัวรถยนต์ทั้งสูญหายและไฟไหม้แต่บางทีนะคะเราก็ไม่สามารถดูได้ว่าอันนี้คือประเภท1เพราะว่าดูแค่เบี้ย แต่ก่อนเนี่ยดูแค่เบี้ยได้ถูกไหมคะว่า10,000 กว่าบาทเนี่ยก็คือจะเป็นตัวในส่วนของตัวประเภท1นะคะแต่ทุกวันนี้ ดูช่องเนี่ยค่ะ3หลักตรงนี้เป็นหลักนะคะว่าอันไหนคือประเภท1นะคะ ต่อไปประเภท2นะคะประเภท2เนี่ยก็คือจะคุ้มครองเฉพาะตัว สูญหายไฟไหม้ถูกไหมคะ ดังนั้นเนี่ยมันก็จะโชว์แค่หน้าตารางจะโชว์แค่รถสูญหายไฟไหม้เท่านั้นนะคะ อันนี้ก็คือประเภท2นะคะ ถ้าเป็นกรณีประเภท3นะคะประเภท3เนี่ยก็คือ จะไม่มี ความคุ้มครองตรงช่องตรงกลางเลยก็คือรถผู้ประกันภัยจะไม่มีความคุ้มครองนะคะจะมีแค่บุคคลภายนอกแล้วก็เอกสารแนบท้ายนะคะส่วนพวกตัวเอกสารแนบท้ายเนี่ยก็จะขึ้นอยู่กับบริษัทประกันภัยนะคะ ว่าเขาจะกำหนดมาความคุ้มครองเท่าไหร่นะคะอันนี้คือประเภท3นะคะ ต่อไปอันนี้คือประเภท4นะคะความคุ้มครอง3ช่องนี้ไม่มีเลยมีแค่ทรัพย์สินของบุคคลภายนอกอย่างเดียวคือ 100,000 บาทนะคะอันนี้คือประเภท4นะคะ ถ้าเป็นอันนี้ประเภทอะไรคะ มีทั้ง สูญหายและไฟไหม้ถูกไหมคะก็คือประเภท5นะคะประเภท5ก็จะแบ่งเป็น2บวกและ3บวกนะคะ อันนี้ก็ดูหน้าตารางกันไปแล้วนะคะเรามาดูสาระสำคัญนะคะของหน้าตารางกรมธรรม์กันบ้างว่าหน้าตารางกรมธรรม์ประเภทหนึ่งเนี่ยมันระบุอะไรไว้บ้างนะคะอันดับแรกก็คือเจ้าของรถหรือผู้ครอบครองรถนะคะสามารถ ระบุชื่อผู้ประกันภัยได้นะคะ จะเป็นใครก็ได้นะคะ ตัวที่สองก็คือไม่ระบุผู้ขับขี่นะคะจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะแล้วแต่เรานะคะผู้ขับขี่เนี่ยสามารถระบุได้2ท่านนะคะ ตรงช่องนี้นะคะก็คือสามารถระบุได้2ท่านนะคะ สามารถระบุได้2ท่านนะคะ2ท่านนะคะ อายุเนี่ยก็ถ้า 18 ถึง 24 นะคะ ลด 5% นะคะ 25 ถึง 35 ลด 10% นะคะ 36 ถึง 50 ลด 15 นะคะ เกิน 50 ลด 20% นะคะ ถ้ากรณีที่เราระบุอายุ 1 คน ถ้าเป็นช่วงอายุ 25 ก็คือลด 10 ใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราระบุอายุ 2 คนก็คือสมมุติว่าลูกระบุกับพ่อก็คือลูกเนี่ยอายุ 20 นะคะ พ่ออายุ 50 ส่วนลดเนี่ยเราจะใช้อันไหนคะ เราต้องใช้เกณฑ์ส่วนลดน้อยที่สุดนะคะ เป็นเกณฑ์นะคะ ดังนั้นเนี่ยลูกนะคะอายุ 20 ก็คือลดแค่ 5% นะคะ ลด 5% นะคะ ตัวที่ 3 ก็คือในส่วนของตัวผู้รับผลประโยชน์นะคะ ผู้รับผลประโยชน์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยเราจะเห็นเป็นไฟแนนซ์ถูกไหมคะ ถ้าส่วนไฟแนนซ์เนี่ยจะให้ระบุปีแรกๆถูกไหมคะ เพราะเรามีการซื้อขายรถกับเขาไป เขาจะบังคับให้ระบุนะคะ แต่ส่วนปีที่ 2 ที่ 3 เนี่ย แล้วแต่ว่าจะระบุหรือไม่ระบุก็ได้นะคะ ตัวที่ 4 นะคะ ความคุ้มครองนะคะ ความคุ้มครองเนี่ย ส่วนใหญ่เนี่ย สมมุติเราซื้อประเภท 1 ไปเนี่ย คุณลูกค้าคิดว่าคุ้มครองเลยทันทีไหมคะ สมมติว่าคุ้มครองวันนี้นะคะซื้อวันนี้เลยนะคะ ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าเป็นความคุ้มครองเนี่ย ก็คือถ้าเป็นกรณีประเภท 1 ถ้าเราซื้อใช่ไหมคะ ถ้าประเภท 1 เราต้องรอให้ตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนถูกไหมคะ ระหว่างที่รอตรวจสภาพรถเนี่ย ส่วนใหญ่จะคุ้มครองเป็นประเภท 3 เคลมสดนะคะ เพราะทุกคนเนี่ยบางคนบอกว่าลูกค้าบอกว่าคุ้มครองเลยทันทีนะตอนนี้นะคะ จริงๆไม่ใช่นะคะ ถ้าประเภท 1 เนี่ยต้องให้ตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ถึงจะมีผลคุ้มครองทันทีนะคะ เป็นประเภท 1 นะคะ แต่ช่วงที่เราแจ้งงานเข้าไปเนี่ย เวลาเขายังไม่เห็นสภาพรถอะค่ะ ก็คือเขาจะคุ้มครองเป็นในส่วนของประเภท 3 เคลมสดให้นะคะ ส่วนวันสิ้นสุดความคุ้มครองก็คือเหมือนพรบนะคะ ก็คือเท่าไหร่คะ 4:30 นะคะ ตัวที่ 5 นะคะ รายละเอียดรถยนต์นะคะ รายละเอียดรถยนต์เนี่ยก็จะมีรหัสรถนะคะ อันนี้ก็คือรหัสรถยนต์นะคะ ที่เราต้องรู้นะคะว่ารหัสเนี้ยคืออะไรนะคะ เดี๋ยวจะมีช่วงน้องๆที่เขาจะมาอธิบายว่ารหัสตรงเนี้ยเราควรรู้นะคะ ว่ามันที่มันขึ้น 110 เนี่ยมันมาจากไหนนะคะ ถ้าตรงเนี้ยรหัสรถตรงเนี้ยรถสมมติว่าพวกรถเก๋งเนี้ยค่ะ ก็จะมีแบ่งกลุ่มเป็น 5 กลุ่มถูกไหมคะ กลุ่มแรกก็คือจะเป็นรถพวกนำเข้ามานะคะ ประกอบนอกนะคะ ตัวที่ 2 ก็จะเป็นกลุ่ม 2 ก็จะเป็นรถพวกเบนซ์ BM ที่ประกอบในไทยบ้างนะคะ กลุ่ม 3 ก็พวกแคมรี่อะไรพวกนี้ค่ะ กลุ่ม 4 ก็จะเป็นพวกโคโรล่าออติสนะคะ ส่วนกลุ่ม 5 ก็จะเป็นพวกอีโคคาร์ค่ะ ที่เครื่องไม่ถึงพันไม่เกิน 1,500 นะคะ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในส่วนของกลุ่ม 5 นะคะ ต่อไปนะคะพวกนี้ก็คือยี่ห้อรุ่นเนี่ยมันจะระบุให้เราเห็นเลยนะคะว่ารถ BM นะคะรุ่นอะไร CC เท่าไหร่เครื่องยนต์เท่าไหร่นะคะส่วนใหญ่เนี่ยเวลาเราถามเวลาน้องเช็คเบี้ยประกันภัยค่ะเขาจะถามอะไรบ้างคะยี่ห้อใช่ไหมคะรุ่นปีรถใช่ไหมคะ CC รถ CC รถก็สำคัญนะคะเพราะอะไรคะเบี้ยประกันภัยแต่ละที่เนี่ยถ้าเกิดว่าเป็น CC ที่เกิน 2,000 เนี่ยเบี้ยกับไม่เกินเนี่ยเบี้ยจะไม่เท่ากันนะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใส่รุ่นผิดไปนิดนึงเนี้ยอันนี้ก็คือไม่ใช่สาระสำคัญนะคะ ส่วนตัวทะเบียนรถนะคะบางคนอ่ะซีเรียสมากคือผิดแค่ตัวเดียวก็ไม่ได้นะคะจริงๆอ่ะผิดได้นะคะก็ไปแก้จากหลังมันก็ไม่ใช่สาระสำคัญเท่าไหร่นะคะถ้าผิดเพี้ยนแต่ถ้าผิดไปหมดเลยอันนี้สำคัญนะคะรวมถึงเลขตัวถังนะคะเลขตัวถังตัวนี้ก็คือ เป็นสาระสำคัญนะคะต้องไม่ผิดนะคะผิดแม้แต่ตัวเดียวเนี่ยบริษัทประกันภัยไม่เคลมให้นะคะ ดังนั้นเนี่ยก่อนที่จะแจ้งงานทวนเลขถังให้ชัดเจนด้วยนะคะ แล้วก็ปีรุ่นนะคะอันนี้คือปีรุ่นนะคะ ว่ารถเราจดปีอะไรนะคะแล้วก็อันนี้ก็คือแบบตัวถังนะคะ CC รถก็จะบอกตรงท้ายๆตรงนี้นะคะ ส่วนราคารถนะคะตรงนี้เวลาเราซื้อรถป้ายแดงมานะคะส่วนใหญ่เนี่ยจะหักไปเลย 80% ถูกไหมคะเพราะอะไรคะเวลาเราซื้อรถมา1ล้านค่าเขาคุ้มครองให้คุณ1ล้านบางทีคุณอาจจะคิดว่ารถอันเนี้ยเราไม่อยากได้แล้วอ่ะเราอาจจะทำให้ความเสียหายนั้นเกิดขึ้นเพื่อเราจะได้เคลมถูกไหมคะดังนั้นเนี่ยเราต้องรับผิดชอบ 20% นะคะดังนั้นบริษัทประกันภัย จะขายให้ก็คือราคาซื้อปัจจุบันคูณ 80% นะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันทั้ง ตัวรถแล้วก็สูญหายไฟไหม้ความเสียหายนะคะก็จะคิดจาก 80% เหมือนกันนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะเป็นตัว บุคคลภายนอกนะคะกรณีความเสียหายต่อชีวิตร่างกายหรืออนามัยนะคะอันนี้ย้ำนะคะจากเดิมเนี่ยขั้นต่ำเราจ่ายแค่ 300,000 บาทนะคะแต่ฉบับใหม่เนี่ยก็คือจ่ายขั้นต่ำ 500,000 บาทนะคะสูงสุดก็คือ2ล้านบาทนะคะดังนั้นเนี่ยทุกวันนี้สังเกตดูว่าตอนนี้บริษัทประกันภัยเนี่ยเขามีปรับความคุ้มครองในส่วนของความเสียหายต่อชีวิตร่างกายอนามัยถูกไหมคะ ถ้าเกิดว่าตัวความคุ้มครองตัวนี้เราซื้อก่อน1นะคะ1 เมษายนนะคะซื้อก่อนหน้านั้นนะคะจะเป็นเงื่อนไขเดิมนะคะจะเป็นเงื่อนไขเดิมก็คือขั้นต่ำ 300,000 นะคะไม่เหมือนพรบนะคะพรบเนี่ยยึดวันเกิดเหตุนะคะส่วนประเภทเนี่ย ยึดวันทำสัญญานะคะวันทำสัญญาวันไหนนะคะยึดวันนั้นนะคะจะจ่ายตามเงื่อนไขเดิมนะคะถ้าเป็นก่อน1 มีนานะคะแต่ถ้าเป็นในส่วนของ หลัง ขอโทษค่ะหลังเมษาไปแล้ว1เมษาไปแล้วนะคะก็คือจะคุ้มครองขั้นต่ำก็คือจ่ายเลย 500,000 บาทนะคะสูงสุดก็คือ2ล้านบาทนะคะสังเกตดูว่าตอนนี้มีเปลี่ยนแปลงเยอะมากนะคะหน้าตารางกรมธรรม์ทั้งเพิ่มเบี้ยนะคะ เพราะว่าอะไรคะจากเดิมเขามีขั้นต่ำแค่ 500,000 นะคะได้ 300,000 นะคะตอนนี้ปรับไปแล้วนะคะเป็น 500,000 บาทนะคะ ในส่วนของตัวความเสียหายต่อทรัพย์สินนะคะอันนี้ขั้นต่ำนะคะก็คือจ่ายที่ 200,000 บาทนะคะก็คือเป็นเงื่อนไขเดิมอยู่แล้วนะคะตัวนี้ ต่อไปปกติแล้วเนี่ยเราจะมาดูในส่วนของส่วนลดประวัติดีถูกไหมคะทุกวันนี้ส่วนลดประวัติดีเนี่ย จะไม่ค่อยมีใครถามแล้วเนาะจะไม่มีถามแล้วว่าพี่มีที่เดิมไหม มีส่วนลดประวัติดีมาหรือเปล่านะคะทุกวันนี้เราจะเป็นแพ็กเกจสำเร็จรูปนะคะเพื่อให้น้องๆเนี่ยเช็คเบี้ยได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปดูประวัติเดิมว่ามีเคลมไหมมีประวัติดีหรือเปล่าถูกไหมคะเคยสังเกตหน้าตารางตัวเองไหมคะเวลาเราซื้อประกันประเภทหนึ่งไปฉบับแรกเลย ความประวัติดีตรงเนี้ยบางทีลดไปแล้วนะคะ 50% บางที 30% เพราะว่าเวลาปีต่ออายุมาเนี่ยบางทีเนี่ยน้องๆถามว่าบางทีสมาชิกกลับมาถามน้องว่าอ้าวทำไมเนี่ยเบี้ยประกันภัยไม่ลดเลยทำไมลดนิดเดียวเองนะคะดังนั้นต้องไปดู หน้าตารางเก่าก่อนนะคะว่าส่วนลดตรงเนี้ยเขาส่วนลดไปเท่าไหร่แล้วนะคะเขาอาจจะมีแค่ลดแค่ทุนแค่เบี้ยแล้วเพราะว่าตอนนี้แรกเข้าเนี่ยส่วนใหญ่อะเป็นสำเร็จรูปอะ 40-50% แล้วนะคะ แต่ถ้าเรามีเคลมอันนั้นอะเขาก็จะลดประวัติเราลงนะคะ ต้องเคลม4ครั้งนะคะเกิน 200% นะคะอันนี้ก็จะปรับลดเบี้ย ในส่วนของลดประวัติดีเราลงอาจจะขั้น2ขั้นแล้วแต่นะคะอาจจะลดเหลือเดิมได้50นะคะอาจจะเหลือแค่ 20% นะคะอันนี้ก็แล้วแต่ว่าบริษัทพิจารณาว่าเราเคลมไปเท่าไหร่นะคะ ส่วนรายละเอียดตัวเบี้ยนะคะ ก็จะมีในส่วนของเบี้ยประกันภัยนะคะแล้วก็ เบี้ยรวมนะคะถ้าเราอยากรู้ว่าส่วนลดเนี่ย 50% หรือยังถ้า 50 เนี่ยสุทธิ นะคะสุทธิกับเบี้ยตัวเนี้ยจะเท่ากันนะคะก็คือเขาลดไปแล้ว 50% นะคะอันนี้ดูง่ายๆนะคะ ลักษณะการใช้รถนะคะอันนี้ก็สำคัญนะคะเพราะว่าเวลาเราบอกอย่างพวกรถตู้รถอะไรอย่างเงี้ยบางคนบอกว่ารถตอนนี้ก็จดชื่อส่วนบุคคลนะแต่การใช้งานของคุณล่ะใช้แบบไหนนะคะ ก็อาจจะใช้รับส่งนักเรียนรับส่งพนักงานนะคะแล้วก็รับจ้างทั่วไปนะคะอันนี้ก็คือจะขึ้นไปมีผลกับเบี้ยด้วยเหมือนกันนะคะถ้ามีความเสี่ยงมากเบี้ยก็จะแพงนะคะ ถ้าคอมมิชชั่นนะคะก็จะใช้วิธีคำนวณจากเบี้ยสุทธิมานะคะ อันนี้ก็คือจะดูหน้าตารางคร่าวๆนะคะสอนให้ดูคร่าวๆว่าอันนี้มีขั้นต่ำอะไรบ้างความครองยังไงนะคะดูยังไงนะคะ